ขอเชิญคุณก้องภพศิระวัฒนเมธานนท์เจ้าพนักงานเทศกิจปฏิบัติการฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตภาษีเจริญตัวแทนทูตสื่อสารเมืองกรุงเทพมหานครรุ่นที่สองได้กล่าวแสดงเจตจำนงในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ในนามของทูตสื่อสารเมืองกรุงเทพมหานคร รุ่นที่สองทั้ง สี่สิบ คน ขอกราบเรียนต่อท่านด้วยความภาคภูมิใจและสำนึกในความไว้วางใจที่เราได้รับในวันนี้ พวกเราคือพลังขับเคลื่อนการสื่อสารรุ่นใหม่ของกรุงเทพมหานคร ที่พร้อมจะสานพลังสร้างสรรค์ การสื่อสารนโยบายก้าวด้านก้าวดี ให้เข้าถึงหัวใจของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง พวกเราขอยืนยันเจตนารมณ์อันแน่วแน่ ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ทูตสื่อสารเมืองด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ในฐานะตัวแทนของข้าราชการและลูกจ้างของกรุงเทพมหานคร พวกเราจะใช้ความรู้ความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเป็นกระบอกเสียงที่ชัดเจน เป็นสะพานเชื่อมโยงที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ทุกนโยบายของกรุงเทพมหานครได้เบ่งบาน และสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับเมืองของเราอย่างยั่งยืน พวกเราขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะทุ่มเท แรงกาย แรงใจอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้การสื่อสารของกรุงเทพมหานคร ก้าวหน้า ทันสมัย และเข้าถึงประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด พวกเราเชื่อมั่นว่าด้วยพลังของพวกเราทุกคน และการสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และเป็นเมืองที่น่าอยู่ น่าทำงานสำหรับทุกคนอย่างแท้จริง ขอขอบพระคุณครับ
ในช่วงนี้นะคะดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการรับมอบเกียรติบัตรนะคะดังรายนามต่อไปนี้นะคะท่านที่หนึ่งการระบายน้ำค่ะท่านที่สองนางพุษนาคุ้มรักษาพนักงานกวาดฝ่ายรักษาความสะอาดกองกวาดสำนักงานเขตพระนครค่ะงานปกครองปฏิบัติงานฝ่ายปกครองสำนักงานเขตบางกะปิค่ะท่านที่สี่นายสุริยามนัสสาครูคศหนึ่งโรงเรียนวัดคฤหบดีจันทรสถิตสำนักงานเขตบางพลัดสำนักการศึกษาค่ะท่านที่ห้านางสาวนิชารีพิริยะจรัสชัยพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลกลางสำนักการแพทย์ท่านที่หกนายก้องภพศิรวัฒนเมธานนท์เจ้าพนักงานเทศกิจปฏิบัติการฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตภาษีเจริญค่ะท่านที่เจ็ดนางสาวจิตติยาพรพรหมแพงพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลตากสินสำนักการแพทย์ ท่านที่ แปด นางสาวกาบประภาสง่าใจ นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการ ส่วนนันทนาการ สำนักงานนันทนาการและส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวค่ะ ท่านที่ เก้า นางสาวชุติวรรณชัยชนะ แพทย์แผนไทยชำนาญการ โรงพยาบาลตากสิน สำนักการแพทย์ ท่านที่ สิบ นายภูกฤษแก้วทับทิม พนักงานควบคุมสัตว์และแมลงนำโรคสสองฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล สำนักงานเขตปทุมวันค่ะ ท่านที่ สิบเอ็ด นางปุณณาสาจำปาดง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ฝ่ายเทศกิจ สำนักงานเขตจอมทองค่ะ ท่านที่ สิบสอง นายอรรถกรแซ่เที่ยว ครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดนิมมานรดี สำนักงานเขตภาษีเจริญ สำนักการศึกษาค่ะ ท่านที่ สิบสาม นายสิทธาวิทย์ขุมทอง นักพัฒนาการกีฬาชำนาญการ กลุ่มงานวิชาการและพัฒนาเทคนิค กองการกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ท่านที่ สิบสี่ นางสาวพันธิพายวงใหญ่ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ ศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบห้า เตชะสัมพันธ์ สำนักอนามัย ท่านที่ สิบห้า นางสาวเทพนภาดวนสันเทีย นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ ฝ่ายการศึกษา สำนักงานเขตบางเขนค่ะ ท่านที่ สิบหก นายสุภกิจ สวยงาม เจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการ ฝ่ายปกครอง สำนักงานเขตบางขุนเทียนค่ะ ท่านที่ สิบเจ็ด นายณัฐพงษ์ รักการ ครูผู้ช่วย โรงเรียนสามเสนนอก ประชาราษฎร์อนุกูล สำนักงานเขตดินแดง สำนักการศึกษาค่ะ ท่านที่ สิบแปด นางสาวสุพัชชา กล้าขจันทร์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนสามแยกท่าไข่ สำนักงานเขตหนองจอก สำนักการศึกษาค่ะ ท่านที่ สิบเก้า นายดิศรจันเพชร ครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดบึงทองหลาง พิทักษ์วิทยาคาร สำนักงานเขตบางกะปิ สำนักการศึกษาค่ะ ท่านที่ ยี่สิบ สิบเอกชลัด วิวัฒน์ไพบูลย์ พนักงานเทศกิจอาวุโส ฝ่ายเทศกิจ สำนักงานเขตคลองสาน ท่านที่ ยี่สิบเอ็ด นางสาววลัยลักษณ์ ภูริยากร นักวิชาการเกษตรชำนาญการ สำนักงานสวนสาธารณะ สำนักสิ่งแวดล้อมค่ะ ท่านที่ ยี่สิบสอง นายณการเครือคำ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน ฝ่ายการคลัง สำนักงานเขตบางคอแหลมค่ะ ท่านที่ ยี่สิบสาม นายภัทรพงษ์ เทพยรักษ์ นักนันทนาการชำนาญการ สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ท่านที่ ยี่สิบสี่ นางสาววิชุดาศรีรักษา พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ ศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบหก สำนักอนามัยค่ะ ท่านที่ ยี่สิบห้า นายศักดิ์ปริยฉัตร ปาชนี เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน ฝ่ายการเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขานุการ สำนักดิจิทัลกรุงเทพมหานครค่ะ ท่านที่ ยี่สิบเก้า นางสาวทันชนกใจวง พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ ศูนย์บริการสาธารณสุข สิบหก ลุมพินี สำนักอนามัย ท่านที่ สามสิบ นางสุจีรา หะยีอับดุลเลาะห์ นักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการ กลุ่มงานเวชศาสตร์ชุมชน และเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ โรงพยาบาล เวชการุณรัตน์ สำนักการแพทย์ ท่านที่ สามสิบเอ็ด นางสาวโสภิดาบุญดาลาศ เจ้าพนักงานจัดเก็บรายงานเขตทุ่งครุค่ะ อิทธิพลคงสบาย เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการ สถานโรงเรียนวัดบำเพ็ญเหนือ สำนักงานเขตมีนบุรี สำนักค่ะ วแพทย์สาธารณสุขค่ะ ท่านที่ สามสิบแปด นายสุพนัสรัตนกุญชร พนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน สถานีดับเพลิงและกู้ภัยลาดพร้าว กองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัยสาม สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ท่านที่ สามสิบเก้า นายชาญชนาจันดิต ครูผู้ช่วย โรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์ สำนักงานเขตบางขุนเทียน สำนักการศึกษาค่ะ และทูตสื่อสารเมืองท่านที่ สี่สิบ ค่ะ นางสาววราพรจิตเที่ยง ครูชำนาญการ โรงเรียนวัดเทพลีลา สำนักงานเขตบางกะปิ สำนักการศึกษาค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะและนี่คือทูต
ท่านผู้บริหารแล้วก็ น้องๆทูตสื่อสารนะไอ้ทูตรุ่นหนึ่งมาไหมเนี่ย มาไหม เป็นตัวอย่างที่ดีไหมตกลงรุ่นหนึ่งปลดปลดหรือเปล่า ปลดแล้วเอารุ่นสองแทนเปล่าไม่ใช่ เพิ่มไปเรื่อยนะก็ขอบคุณมากนะครับแล้วผมว่าทูตสื่อสารก็เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าวันที่แล้วที่ผ่านมากทมเราก็มีปัญหาเรื่องการสื่อสารมากพอสมควรเนาะเพราะว่าบางทีเราก็ทำงานแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สื่อสารให้ประชาชนรับรู้ว่าเราทำอะไรอยู่อะไรกันเราก็ไม่ได้ฟังประชาชนด้วยว่าเขาต้องการอะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นสื่อสารคงต้องเป็นสองทางนะฟังด้วยแล้วก็สื่อสารด้วยแล้วก็ผมว่าช่วง สองสามปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าคนเข้าใจเรามากขึ้นนะ เราไปไหนกับคนก็เริ่มเห็นว่าเออสิ่งที่เราทำเอ่อทำอะไรฟุตบาทดีขึ้นไฟแสงสว่างน้ำท่วมน้อยลงขยะเก็บดีขึ้นโรงเรียนดีขึ้นโรงพยาบาลดีขึ้นผมว่าทูตสื่อสารรุ่นหนึ่งก็มีผลนะในการช่วยการ ทำความเข้าใจให้กับประชาชนผมว่าถ้าจะให้มองว่ามีสามองค์ประกอบ สามหรือสี่องค์ประกอบนะที่สำคัญ ที่ทูตสื่อสารอาจต้องมีนะ ผมว่าอันแรกเลยคือต้องมีความเข้าใจเนื้อหาอย่างถ่องแท้อันนี้สำคัญมากๆเลยนะก่อนที่จะสื่อสารอะไรออกไปเนี่ยต้องศึกษาให้ละเอียดเลยว่าที่เราพูดไป เนื้อหามันคืออะไร เขาบอกถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องนั้นดีพอ เราจะสื่อสารได้เข้าใจง่าย แต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องนั้นไม่ดีพอเราจะสื่อสารเว่นเวอร์มากเลยเพราะเราก็จะพูดวนไปวนมาคนฟังก็อ่านไม่รู้เรื่องเขาไม่เข้าใจเราขั้นแรกต้องเข้าใจเนื้อหาให้ละเอียดทุกมิตินั่นก่อนที่จะส่งข้อมูลไปศึกษาข้อมูลให้ดีว่าอะไรเป็นอะไรตัวเลขเป็นยังไง อันที่สองที่ว่าต้องเข้าใจคนฟังถูกไหมก็เหมือนกับเราปล่อยสัญญาณวิทยุอ่ะถ้าคนฟังเป็น เอฟ เอ็ม เราปล่อยขึ้น เอ เอ็ม ไปก็ไม่มีทางจะถึงคนฟังได้ถูกไหมนั่นต้องเข้าใจให้ดีว่าคนฟังเขาต้องการอะไรเขาต้องการ message ที่สั้นหรือว่ายาวต้องการรายละเอียดหรือต้องการ ความสนุกสนานยังไงผมว่าต้องเข้าใจคนฟังให้ดีว่าคนฟังต้องการอะไรแล้วก็ต้องสื่อสารให้ตรงแล้วก็คงต้องเลือกสื่อให้มันสอดคล้องกับความต้องการด้วยถูกไหมถ้าเราจะสื่อกับเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องเอา TikTok มั้ง ถ้าคนแก่ก็ต้องไปทางไลน์มั้งใช่ไหมหรือถ้าเกิดเนื้อหาเยอะก็ไป Facebook อะไรเงี้ยนั่นคงต้องอัปเดตตัวเองให้ทันกับสถานการณ์แล้วก็ยุคสมัยแล้วก็กลุ่มคนฟังด้วย และเรื่องที่สามสำคัญมากๆเลยผมคิดว่า โลกดิจิทัลเนี่ย มัน มันไม่มีวันหายไปอ่ะอะไรที่เราโพสต์ถ้าเป็นอนาล็อกแต่ก่อนเราเขียนหนังสือเนี่ยหนังกระดาษมันยังมีเสื่อมสภาพหายไปได้ถูกไหมแต่พอเป็นดิจิทัลแล้วเนี่ยมันอยู่ forever อ่ะเพราะ digital footprint เนี่ยมันลบไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณโพสต์อะไรผิดพลาดไปเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่มาหลอกหลอน ไปตลอดชีวิตเลยอ่ะมันจะเป็น forever จริงๆเพราะฉะนั้นการจะสื่อสารอะไรออกไปเนี่ยผมคิดว่าหัวใจเลยคือต้องมีทีมนะอย่าทำคนเดียวคือต้องมีทีมที่ช่วยกันดูเนื้อหาก่อน อย่างผมเนี่ยผมเขียน Facebook ของตัวเองตลอดถูกไหม แล้วก็ก่อนที่จะผมจะโพสต์อะไรก็ตามเนี่ยต้องมีคนช่วยอ่าน สี่ห้าคนอ่ะแล้วก็คนมาจากหลากหลายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่มีเพศผู้หญิงผู้ชายมีอะไรเงี้ยมี แอล จี บี ที คิว ช่วยกันดู ว่าเนื้อหาเนี่ยมันมีอะไรที่มันไปกระเทือนเขาไหม มีอะไรที่ที่เราคาดไม่ถึงไหมเพราะว่าบางอย่าง อย่างง่ายๆเนี่ยคุณอะไรนะคุณที่เป็นอาสาสมัครไอ้ที่ ตายใช่ไหมอย่างคำว่าหนีห่าวเนี่ยผมก็ยังงงนะตกลงมัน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 เป็นการเหยียดหรือเปล่าถ้าเราเองเราอาจจะไม่นึกว่าเหยียดถูกไหมแต่ถ้าเราคุยกับคนอื่นก่อนเขาอาจจะเป็นคำที่มันกระทบกระเทือนจิตใจก็ได้ นั้นบางอย่างเนี่ยต้องอย่าไปคิดคนเดียวต้องมีทีมงานแล้วก็ต้องให้เกียรติทีมงานใช่ไหมอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดผมจะโพสต์อะไรแล้วทีมงานผมไม่เห็นด้วยผมก็จะไม่โพสต์นะก็คือให้ทุกคนมีสิทธิ์วีโต้สิ่งเราจะพูดได้ว่าอย่างที่บอกอ่ะดิจิตอลมันอยู่ forever มันอยู่ตลอดชีวิตมันไม่ทางจะไปลบคุณไม่มีทางไปไล่ตามลบได้มันคิดถึงผลกระทบให้ดีคิดถึงว่ามันไปเจ็บไปกระเทือนจิตใจคนอื่นหรือเปล่านะอย่าเอาแต่สนุกเนื้อหาสำคัญกว่านะความสนุกเป็นแค่ส่วนประกอบแต่หัวใจคือเนื้อหาที่จะสื่อสารให้กับประชาชนผมว่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญก็ขอบคุณทุกคนนะครับเพราะว่ามาเป็นทูตสื่อสารก็ไม่ได้เงินเดือนเพิ่มใช่ไหมได้ป่ะ มีแต่งานเพิ่มใช่ไหม แต่ผมเชื่อว่าอย่างนี้ผมเชื่อว่าหัวใจสำคัญก็คือ การสื่อสารนะและผมว่าไม่ใช่เฉพาะในตำแหน่งทูตการทำงานทั่วไปเองก็ตามอ่ะถ้าเราสื่อสารไม่เป็น ก็ยากที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะผมว่าสื่อสารเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความก้าวหน้า ในชีวิตเพราะว่าถ้าเราอยู่กับคนเดียวเราสื่อสารไม่เป็นเราอาจจะเป็นนักวิจัยอยู่คนเดียวได้ไม่ต้องทำอะไรก็ทำงานวิจัยเขียนหนังสืออะไรไปใช่ไหมแต่ถ้าเราต้องเจอคนผู้คนการสื่อสารเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยผมเชื่อว่าการที่เราเป็นทูตสื่อสารเนี่ยไม่ใช่แต่จะช่วยส่วนรวมนะผมว่าช่วยตัวเองด้วย ถ้าเราสื่อสารเป็นผมว่าเราก็จะมีความก้าวหน้าจะมีจะมีเพื่อนมีเอ่อผมว่ามันจะมีประโยชน์ในชีวิตอีกหลายๆด้านเลย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่าจะทำงานอย่างสนุกนะ หัวใจคือสนุกนะต้องสนุกคือหมายว่าเราสื่อสารด้วยความสนุกถ้ารู้สึกว่าถูกบังคับรู้สึกว่าไม่สนุกอ่ะแสดงว่ามาผิดทางละต้องหาทางว่าผมว่าเขียนตัวโตไว้บนห้องทำงานเลยว่าสนุก ต้องทำแล้วมีความสุขสนุกกับงานที่ทำ นะผมว่าหลายๆรุ่นพี่เราหลายคนก็สนุกนะที่ทำงานพวกครีเอทีฟต่างๆก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มาเป็นร่วมเป็นทูตสื่อสารกันแล้วก็หวังว่าจะช่วยกันทำงานให้กับประชาชนกรุงเทพมหานครได้อย่างมีประสิทธิภาพครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ว่านะคะเนื่องจากว่าผู้สื่อสารรุ่นนี้นะยกโต๊ะกันมาเองแล้วก็เอากล่อง อุปกรณ์ต่างๆออกมาเองให้กับผู้สื่อสารเราได้ไหมคะปฏิบัติหน้าที่กันนะคะตั้งแต่วันที่ยังขออนุญาตบันทึกภาพเป็นสองช็อตนะคะ ขอบคุณผู้ชมท่านใดที่ได้ภาพแล้วขอความกรุณาท่านคล้องตัวลงนะคะเพื่อให้ทีมช่างภาพด้านหลังนะคะได้ทำการบันทึกภาพนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะหัวหน้าหน่วยงานที่ได้มา ร่วมแสดงประชาชนคนกรุงเทพได้รับทราบกันนะคะ ซึ่งสำหรับผู้สื่อสารเมืองนั้นนะคะครั้งนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะโดยรุ่นที่หนึ่งค่ะก็ได้ทำหน้าที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเล่าเรื่องเมืองนะคะผู้ประสานพลังค่ะรวมถึงนะคะเป็นผู้ที่คอยสร้าง <laughs> ตื่นเต้นมากไม่กล้า
อาจารย์ ขอบคุณนะครับ